Tell me I'm the one you want. Tell me I'm the reason your heart beats and it won't stop. I wanna be the feeling you've been after all your life.
สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ วันนี้จะมาทำจมูกค่ะทำแบบให้มันสโลว์ไปพุ่งหน่อย สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ นี่มารีวิวเสริมจมูกค่ะ 1 ปีแล้วค่ะ ก่อนทำจมูกมันใหญ่ไม่มีด่าง หลังทำก็เปลี่ยนไปเยอะ ดกแล้วก็โคมขึ้นค่ะ ชอบค่ะ หน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ เพื่อนก็ทักแบบว่าทำเสริมจมูกมาแล้วหน้าเปลี่ยนไปเลยไม่เหมือนรูปเก่าแล้วอย่างเงี้ยทำตากระปากกับคุณหมอแล้วสวย ก็เลยให้คุณหมอมาปรับทรงจมูกให้ค่ะ คุณหมอใจดีค่ะ มือเบา Energy Plastic Surgery Clinic หมอชัดแจ๋ว
Tell me I'm the one you want. Tell me I'm the reason your heart beats and it won't stop. I wanna be the feeling you've been after all your life. Baby, is it too much to ask for a love just like that? The kind that never goes away.